اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับรายการมุสลิมไทม์นะครับทางททบห้าตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเมื่อเราพบกันแน่นอนล่ะครับย่อมมีเรื่องราวทางสังคมเรื่องราวของความรู้มาฝากกับท่านผู้ชมนะครับและช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้เรามาเยี่ยมเยียน คุณซาฟีนะราบเรียบอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีเธอมีลูกทั้งหมด สิบเอ็ด คนเสียชีวิตไปแล้ว หก คนปัจจุบันลูกของเธออีก ห้า คนนั้นมีครอบครัวและแยกย้ายกันไปบ้างแล้ว ในบ้านที่เธออาศัยอยู่นั้นรวมกันทั้งหมด เก้า คน ปัจจุบันคุณซาฟีนาเองมีโรคความดันเข่าอ่อนแรงด้วยสภาพของวัยชรา แต่เธอก็ยังมีความจำที่ดีสามารถอ่านอัลกุรอานได้อย่างแม่นยำชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสงวนแต่ว่าชื่อสปินะชื่อแขก
สงวน ซาปีนะ
สปินะ
จ้ะ
นามสกุลอะไรครับ
นะจริงๆ
แต่สกุล
จำได้ไหม
นะราบเรียบ
ราบเรียบ
ราบเรียบ
อ่า
อืมครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับจำได้ไหมครับ
อายุเนี่ย
ครับ
เก้าเจ็ด
อัลลอฮุอักบัร
อ่าเกือบเกือบและย่างย่างก็
เก้าสิบเจ็ดแล้วมีลูกกี่คนครับจำได้ไหมลูกสิบคน สิบเอ็ดคนอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์
เดี๋ยวนี้เสียหมดเหลืออยู่
เหลือกี่คนครับ
ห้าคน
เหลือห้าคน
ผู้หญิงสี่ผู้ชายคน
ที่เหลืออยู่ใช่ไหมครับ
เหลืออยู่
แล้วตอนนี้ตอนนี้โต๊ะอยู่กับใครล่ะครับ
เนี่ย
อยู่กับลูกนี่
คนเดียว
ลูกๆหลานๆมีอีก
อยู่คนที่เก้า
อ่า
บ้านนี้อยู่กี่คนล่ะครับ
หลายคนเยอะอยู่
เก้าคน
เหรอครับเก้าคน
ลูกสะใภ้หลานเหลิน
ลูกสะใภ้กับหลานอะไรเก้าคน
อืม ครับ
แล้วลูกๆอยู่ด้วยกันหมดไหม
ก็ไปอยู่ที่อื่นด้วยแยกย้ายครอบครัวกันไป
อืม ครับครับอัลลอฮ์นี่เก้าสิบนี่ความจำขนาดนี้นี่อัลฮัมดุลิลลาห์ยังอ่านกุรอานได้ไหมครับอ่านกุรอานได้ไหมครับ
ความไม่หลงอ่ะ นะ
อ่านกุรอานได้ไหมครับ ยังจำได้ไหม
อ่านกุรอานได้ไหม
อ่านกุรอานก็อ่านยาซีนก็อ่าน
อัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โอ้โหโอ้โห
อ่านหนังสือไม่จบหรอกได้
ครับเข้าใจ แต่ก็ได้
แปลไทยอ่ะ
ครับครับอืม
ได้ ได้ยาซีน
ครับครับ
น้องเยอะไงต้องเลี้ยงน้อง
และนี่ชื่ออะไรครับท่านโทษ
ได้พาระบาดอ่ะ
เนี่ยชื่อไลลา
ไลลานี่ไลลานี่ต้องดูแลท่านอยู่ตลอด
ก็ไปทำงานด้วยกลับมาก็อันนี้ด้วยก็
อ๋อ แล้วแล้วแล้วท่านต้องใส่กางเกงอนามัยไหมครับ
น้อง เขาบางเขาไม่ค่อยชอบใส่แต่เขาดันมีกระโถนนั่ง
ไม่ได้ ไม่ชอบ เขาให้เหมือน
อ๋อครับ
ใช่อ่า
กันเขาให้
อบตเขา
ก็ให้
ให้มา
ก็ให้เวลา
อ่าอ่าใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็ให้เราไม่ต้องซื้อแล้ว
อ่าอ่าอบตก็ให้ใช่
แล้วท่านนี้ไม่อยู่ใครดูแลล่ะครับ
น้องชายน้องชายก็เป็นสโตรกเนี่ยเพิ่งจะนั่นนอนอยู่
อ๋อเหรอครับ อ๋อนอนอยู่นี่น้องชายก็เป็น
เออรักษาอยู่
มีลูกชายอยู่คนเดียว
สโตรก ครับ
อ่าเหลือคนเดียวอันนี้เขามีพี่น้องหกคน
ผู้หญิง สี่คน
อืมแล้ว
เหลือเหลือคนหนึ่งที่ใต้คนหนึ่งสาย
สิบเอ็ด
เหรอครับ
บุรีอ่า
ก็เหลือผู้ชายคน
แล้วเป็นสโตรกนี่ยังไงฮะมันเพราะอะไร
ก็
อยู่ดีๆก็ล้มไปเลยหรือไง
ไม่ได้ทันล้มสิถ้าล้มจะเป็นเดินไม่ได้อันนี้ก็แค่
ก็
อ๋อ
มือแค่มือ
ไม่เคยดี
แต่โต๊ะในหูก็ยังได้ยินดีเนาะอัลลอฮ์เก้าสิบแปดนี่อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้
แล้วพูดอย่างนี้รู้
ไลลาผู้เป็นลูกสาวของเธอคอยดูแลขณะที่กลับจากงาน และต้องดูแลน้องชายอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นโรคมีอาการทางสมอง คุณซาฟีนาเองถึงแม้จะเป็นผู้สูงอายุก็ตามแต่ก็ยังสามารถนั่งละหมาดได้ทุกเวลา เธอเล่าให้เราฟังว่าในช่วงของเดือนรอมฎอนนั้นเธอพยายามที่จะถือศีลอดให้ครบในทุกๆวัน โต๊ะยังละหมาดได้ไหมครับ
นี่แหละได้
นั่งละหมาด อัลฮัมดุลิลลาห์
ต้องนั่งนี่แหละหันหน้าไปพอดีเลย
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์
เดือนบวชก็ ปีที่แล้วแหละไม่ไม่ได้
ครับ อ่า
เราก็ได้ก็บางทีก็ขาด วันสองวันแบบนี้
ครับครับเราก็นั่งละหมาดนะ
นี่หงายหลังไปโน่นหัว้
โอ้ โอ้โอ
ใกล้เวลาจะแก้บวชแล้ว
หงายหลังไป
เหรอครับ
หงายไปนู่น
บูตรงนี้
อ๋อมันมีประตูแล้วก็
จะอุ่นซุบ จะแก้บวช
อุ่น อาจจะแก้บวช
ครับอืม
จับ
ขอลาให้พวกผมอายุยืน
ครับ
ตั้งเก้าอี้ตั้งเก้าอี้ขยับขยับขยับ
แบบโต๊ะบ้างนะ
ครับ
ขยับเลยไป
อัลลอฮ์ครับครับ
โน่นก้าวขึ้นตรงนั้น
ครับ
หงายหลังหัวแตกต้องไปโรงพยาบาล
อืม อัลลอฮ์ ครับผมฮะ
เรียนบวช
ครับครับครับ
ก็เลย
อัลฮัมดุลิลละห์ยังแข็งแรงนะครับแล้วพี่ไลลาทำงานที่ไหนครับเนี่ย
ทำอยู่แถวนี้แหละใกล้ๆเนี่ย
อ๋อก็ใกล้ๆนะก็ไปมาก็สะดวก
อ่า ใช่
นะเอออัลฮัมดุลิลละห์ก็วันนี้ทางมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับนำโดยพี่ชาคิดการีมีเนี่ยเป็น ผู้จัดการกองทุนนะสกาดและสังคมสงเคราะห์นะครับเราก็ลงพื้นที่มาช่วยเหลือและขอดุอาให้พวกเราด้วยนะโต๊ะนะ
จ้าจ้า
จ้ะ
นะใครมีกำลัง
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนจะเจ็บอย่าไข้
อามีนอามีน ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้เล็งเห็นถึงความมุมานะของเธอ จึงได้มอบเงินทุนสกาดและผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนพร้อมถุงยังชีพให้กับคุณซาฟีนะเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ในเรื่องราวของสังคมหลายคนก็จะต้องมีการสัมผัสกับสถานที่หรือแม้แต่อาชีพของตนเอง วันนี้ในช่วงแวดวงมุสลิมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับบรรยากาศของวิถีชีวิตพี่น้องมุสลิมในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ ชุมชนบ้านปากน้ำเทพาหมู่ที่เจ็ดตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเป็นชุมชนที่มีความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายตามวิถีชีวิตอาชีพประมงออกเรือหาปลาเพื่อนำมาทำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ปลาแห้ง โดยมีการรวมกลุ่มกันผลิตแปรรูปอาหารทะเลจากพี่น้องชาวประมงชายฝั่งเพื่อออกจำหน่ายเป็นรายได้เสริมเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
เมื่อก่อนขายดีอะค่ะ ปลาเขาสั่งกันเยอะแต่ช่วงนี้พอโควิดมาหลังๆนี้ก็ขายไม่ค่อยได้ มันก็แย่ลงบางคนเขาก็จะไม่ทำงานแบบนี้แล้วเขาก็จะไปหาเงินที่อื่นมาเลี้ยงดูครอบครัว เพราะว่างานแบบนี้มันไม่ไหวแล้ว เหนื่อยอะ ต้องดูแลครอบครัว เมื่อก่อนผู้ชายเป็นเป็นคนดูแล ครอบครัวใช่ไหมแต่ตอนนี้ผู้หญิงต้องสู้ด้วยสู้ด้วยตัวเอง เพราะว่าบางคนเขาก็เป็นแม่ม่ายเขาก็ต้องทำงานเลี้ยงลูกหลาน เพราะว่าต้องเหนื่อยเพราะทำงานแบบนี้ก็ไปไม่รอดแล้วอะค่ะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้ว เวลาทำปลาแห้งใช่ไหมคะไปซื้อมาจากปัตตานีซื้อมาก็มาดองไว้ก็ทำพรุ่งนี้เช้าทำพรุ่งนี้เช้าก็ทำเสร็จ เราก็ไปล้างล้างปลาเสร็จเราก็มานำตากเรามานำตากเสร็จแล้วพอแห้งบ่ายสองเราก็เก็บ เก็บไปขายบางคนก็ตั้งไว้จนเย็นพอห้าโมงก็เก็บตอนเช้าก็ไปส่งแม่ค้าค่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ส่งแม่ค้าแล้วเพราะแม่ค้าเขาไม่เอาแล้วเพราะว่าเขาขายของยากเราก็เลยต้องมาขายเองบางทีก็จากที่ทำมาวันละสองสามร้อยกิโลต้องมาเป็นแค่ ห้าสิบกิโลบ้างเจ็ดสิบกิโลบ้างให้ขายได้ต่อวัน ที่นี่มีมีแต่พวกปลาหลังเขียวอย่างเดียวที่ปัตตานีมันมีปลาเม็ดขนุนปลาทูแขกแล้วก็ปลาหางแข็งปลาเลียบปลาขมิ้นมันมีครบปลาเงินปลาดาบเงินนะคะ มันมีหลายชนิดปลาตากแห้งบางทีก็เรามาแปรรูปเป็นปลาหวานก็ได้เป็นตัดตัด หัวออก ก็จำหน่ายได้บางทีก็มันจำหน่ายไม่ได้มันมันมันเบาเกินไงถ้าทำแบบนี้มันน้ำหนักดีกว่าแบบนู้นมันเบา ราคาสู้ไม่ไหว มันมันมีหลายขั้นตอนแล้วก็ทำช้า จำหน่ายเราก็แยกกันขาย แยกกันขายแต่ว่าจะกำไรเยอะมันไม่ค่อยจะมีแล้วมีแต่กำไรเล็กๆน้อยๆก็พออยู่ได้ พออยู่ได้ไม่เยอะ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงเราทำเสร็จสองชั่วโมงเราก็มาตากอีกอะไรก็ประมาณสี่ชั่วโมงได้ไหมเพราะว่าเราทำเราตื่นมาตีสองกลางคืนเสร็จประมาณตีห้าหัวรุ่ง ก็ตอนเช้าพอหกโมงเช้าเราก็มาล้างตากไปตามตลาดเมื่อก่อนไปตามตลาดได้ลูกค้าสั่งเยอะแต่เดี๋ยวนี้ตามตลาดก็เขาไม่เอาแล้วเพราะขายยากขายไม่ได้ เราก็เลยต้องช่วยช่วยกันขายช่วยช่วยกันออก วันหนึ่งก็ประมาณถ้ารวมกันทั้งหมดห้าคนอะประมาณเจ็ดแปดร้อยกิโลได้ ใช่แต่ว่าช่วงนี้ไม่ถึงแล้ว เพราะว่าประมาณสองสามร้อยกิโล ก็ต้องแบ่งทำ
ก็ลดน้อยลงมาเยอะ
ใช่เพราะว่าขายไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ไม่มีใครซื้อแล้วก็ไม่มีเขาไม่รู้ไปไหนหมดชาวบ้านไม่ค่อยมีคนแล้วเดี๋ยวนี้ในตลาดนั้นก็ไม่มี ขายออนไลน์ไม่ได้ขายเพราะว่าปลาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราขายออนไลน์เราก็ต้องใส่ตัวยาเข้าไปถ้าเราไม่ใส่ตัวยามันจะส่งไม่ได้เพราะว่ามันจะหมิ่นแล้วก็จะเป็นหนอน ใช่มันจะเป็นขึ้นราอะไรแบบอยู่ได้ไม่นานถ้าเราขายแดดเดียวแบบนี้ได้ให้แห้งแล้วก็วันสองวันไม่เป็นไรถ้าหลายๆวันเราขายไม่ได้เราส่งไม่ออกเพราะว่ามันจะขึ้นรา บางทีก็ ขาดทุนบางทีก็ทำยังไงเนาะ ท้อก็เราไม่ถอยเราสู้เพราะว่าเวลาปลาขายไม่ได้ฝนตกเราก็ให้คนที่ที่สวนยางอ่ะเขาเอาไปทำปุ๋ย เราก็ให้บางทีก็ไปเอาเงินเงินนี่นอกระบบ เอามาจ่ายเพราะว่าเราไม่มีเงินจะให้ไงเพราะว่าเงินในกลุ่มมันก็หมดแล้วเพราะว่าเราทำทุนมาทุกอย่างมันก็ไม่เหลือแล้วเพราะว่ากินบ้างอะไรบ้าง เราก็ไปยืมหนี้เขามาบางคนท้อจะไปทำงานที่อื่นแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวแล้ว ถ้าว่าสมมุติว่าพวกเราเดือดร้อนแบบนี้ทุกคนถ้ายังไม่อยากให้พวกเราไปทำงานที่อื่นอยากให้อยู่ที่บ้านถิ่นที่เรากำเนิดก็อยากให้หน่วยงานใดก็ได้ค่ะช่วยเหลือพวกเราทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนมาสนับสนุนพวกเราช่วยกันซื้อค่ะ ช่วยกันซื้อมีค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดค่ะค่ะถ้าว่าสมมติว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจังหวัดไหนไม่ว่าจะเป็นอำเภอไหนก็มาแนะนำมาชมได้ค่ะที่นี่ค่ะที่หมู่เจ็ดตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ บ้านปากน้ำเทพาค่ะ
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า และจากนี้ไปเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับในช่วงของวัลฮะดีษซึ่งท่านอาจารย์ได้พร้อมแล้วนะครับที่จะพบกับเราในช่วงนี้ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณี และความจำเริญจาก อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านผู้ชม ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ สำหรับวันละหะดีษวันนี้ ขอเสนอหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ มีบันทึกในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิม นะครับ เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับ ข้อความของหะดีษนั้นก็คือมีรายงานว่ามาคุยรอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบัยนะอัมรอยนิอิลลาอัคซะอัยซะรอฮุมา มาลัมยะกุนอิสมัน ฟะอินกานะอิสมันกานะอับอะดันนาซิมินฮุนะครับนี่ก็คือตัวบทหรือมะตันของหะดีษนะครับหะดีษบทนี้มีความหมายว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อท่าน เมื่อให้ท่านเลือกระหว่าง สิ่งสองสิ่งนบีก็จะเลือก สิ่งที่ง่ายที่สุด นะของสองสิ่งคือถ้าเอาสองสิ่งมันจะต้องมีสิ่งที่ง่ายและก็ยากท่านนบีจะไม่เลือกสิ่งที่ยากนะครับท่านนบีจะเลือกสิ่งที่ง่ายอันนี้เป็นสุนนะห์ ในการดำเนินชีวิตที่ที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ มาลัมยะกุนอิสมันตราบใดที่สิ่งนั้นไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นอิสมันอิสมันแปลว่าเป็นบาปหรือเป็นโทษฟะอินกานะอิสมันกานะอับอะดันนาสมินฮูแต่ถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นบาปเป็นสิ่งที่เป็นโทษเป็นสิ่งที่ผิดบัญญัติของศาสนาแล้วท่านนบีก็จะเป็นคนที่ออกห่างไกลมากที่สุดที่สำคัญที่เราควรที่จะได้รับบทเรียนนะครับได้รับคำสอนจากหะดีษบทนี้ก็คือว่าในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ยากและก็สิ่งที่ง่ายดังนั้นเนี่ยเมื่อมีสิ่งที่ง่ายกับสิ่งที่ยากเนี่ย มาเผชิญกับเราเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเป็นแบบอย่างเป็นสุนนะห์ให้เราได้ปฏิบัติก็คือท่านนบีจะไม่เลือก ไอ้สิ่งที่ยากๆท่านนบีจะเลือกสิ่งที่ง่ายๆนะครับตราบใดที่สิ่งนั้นไม่เป็นบาปตราบใดที่สิ่งนั้นไม่ผิดบัญญัติของศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะสรุปจากเกณฑ์ตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะสรุปได้ความว่าเมื่อเรา เผชิญ กับปัญหาที่จะต้องเลือกระหว่างสองสิ่งนะครับสิ่งที่ต้องนำมาเป็นเกณฑ์ในการใคร่ครวญในการที่จะปฏิบัติก็คือหนึ่งนะครับสิ่งที่เราจะเลือกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดบัญญัติศาสนาหรือไม่ นะครับทุกวันนี้เนี่ย เรามักจะ ใช้คำว่า ตัซาฮุลก็คือมักจะ ง่ายๆหรือมักง่ายกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเราก็บอกว่าหยวนๆกันไป นะครับมันเป็นบาปเล็กหรือมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็น บาปใหญ่โตอะไรอะไรทำนองเนี้ย นะแล้วเราก็ไปเลือกที่จะปฏิบัติอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับท่านนบีจะเลือกสองสิ่งเนี่ยท่านนบีเอาเอาประการที่หนึ่งก่อนก็คือสิ่งนั้นจะต้องไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นอิสมันเป็นบาป นะครับถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นบาปเนี่ย ท่านนบีก็จะเป็นอับอัดอับอาดันนาซิมินดูเป็นเป็นคนที่ ห่างไกลมากกว่าคนอื่นในการที่จะไม่ไปเกี่ยวข้องไม่ไปเลือกในสิ่งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่เราจะเลือกระหว่าง สองสิ่งหรือหลายๆสิ่งเนี่ยนะครับที่จะต้องเลือกแค่เอามาสิ่งเดียวเนี่ยประการแรกนะครับที่เราได้รับบทเรียนจากหะดีษนี้ก็คือว่าเราจะต้องมีเกณฑ์พิจารณาในเกณฑ์ที่หนึ่งก็คือสิ่งนั้นจะต้องไม่เป็นบาปสิ่งนั้นจะต้องไม่ผิดบัญญัติของศาสนา แต่ถ้าหากว่าในสองสิ่ง หรือสามสิ่งเนี่ยมันไม่ผิดบัญญัติศาสนาทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรที่ผิดบัญญัติศาสนาก็ให้เลือกไอ้สระ เลือกสิ่งที่ง่ายที่สุด นะครับอย่าไปเลือกสิ่งที่ยากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเป็นวิถีปฏิบัติที่ ที่งดงามมากๆของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านนบีมีคำสอนอีกหลายๆหะดีษนะครับที่จำได้ก็คือว่า นบีมีหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่ายัสซิรูวะลาตุอัสซิรูแปลว่าท่านทั้งหลายจงให้ง่ายๆ นะครับวะลาตุอัสซิรูอย่าให้ยากๆ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ เราต้องทำให้การปฏิบัติของเรานั้นง่ายนะครับถ้าพูดให้ผู้ฟังก็คือพูดให้ผู้ฟังนั้นง่ายต่อความเข้าใจอย่าไปพูดในสิ่งที่ทำให้คนฟังนั้นรู้สึกยาก ในการที่จะเข้าใจอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นนบีจะเลือกในสิ่งที่ง่ายที่สุด นะครับ ใน ทางเลือกหลายๆทางนะครับ แล้วก็ท่านนบีก็บอกว่าอย่าเลือกทำในสิ่งที่ยุ่งยากอย่าทำให้เกิดความยุ่งยาก ในเรื่องของศาสนานี่มันก็จะมี บางเรื่องนะครับซึ่งอาจจะมี ลักษณะที่มีความง่ายกับความยากนะครับในวิธีการสอนเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าในการสอนศาสนาหรือในการสอนในการปฏิบัติในเรื่องของศาสนาในเรื่องของจริยธรรมอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะมีสองสิ่งนะครับที่มีทั้ง ยากและก็ง่าย นะครับสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่าเราควรที่จะต้องเลือกในสิ่งที่มันจะทำให้การปฏิบัติเนี่ยมันง่ายอย่าทำให้การปฏิบัตินั้นมันเกิดความยุ่งยากสลับซับซ้อนนะครับนบีพูดถึงอีกหะดีษบทหนึ่งก็คืออินนามะ บุอิสตุมุอัลลิมันมุยัสซิรอนนะครับอันนี้ก็เป็นหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีบอกว่าท่านนั้นถูกแต่งตั้งมาให้เป็นครู มุอัลลิมันแปลว่าเป็นครูนะครับแล้วก็มุยัสซิรอนเป็นครูที่ทำให้ง่ายนะครับเป็นครูที่ง่ายๆก็คือเป็นครูที่สอนให้ มีความเข้าใจในการปฏิบัติหรือในการศรัทธาอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่ง่ายเพราะฉะนั้นอิสลามโดยภาพรวมเนี่ยอิสลามเป็นศาสนาที่ มีคำสอนไม่ว่าจะเป็นหลักศรัทธาหลักปฏิบัติหรือหลักจริยธรรมก็แล้วแต่ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นถือว่าเป็นหลักที่ มีความสะดวกมีความง่ายดายด้วยกันทั้งสิ้นนะครับในอัลกุรอานก็ได้มาย้ำเตือนยูริดุลลอฮุบิกุมุลยุสรวะลายูริดุบิกุมุลอุส ลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮานี่ก็คืออายะห์อัลกุรอานที่พูดถึงว่าอัลลอฮ์นั้นปรารถนานะครับกับพวกเจ้าในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ยุสก็คือสิ่งที่ง่ายดายไม่ปรารถนาในสิ่งที่เป็นความยากลำบากเพราะฉะนั้นเราอย่าเลือกในสิ่งที่ยากลำบาก นะครับในการปฏิบัติให้เลือกในสิ่งที่ ง่ายในการที่จะนำมาปฏิบัตินะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
หลายคนเข้าใจว่าความสำเร็จนั้นอยู่ที่ตัวเรา ถ้าหากว่าความสำเร็จอยู่ที่ตัวเราจริงๆแล้ว ไม่มีใครอยากที่จะล้มเหลว ไม่มีใครอยากที่จะเสียใจ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องทำให้ดีที่สุด และความสำเร็จนั้นพระผู้เป็นเจ้าจะเป็นผู้ประทานให้กับเราเองครับ นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันศุกร์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การตัดสินใจในการทำเรื่องอะไรก็ตาม ในเบื้องต้นเราต้องพิจารณาก่อนว่า เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาอิสลามหรือไม่ เมื่อไม่ผิดต่อหลักการศาสนา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ เพราะท่านนบีไม่ต้องการให้บุคคลใดกระทำสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภาระหนักกับเขา แต่ท่านนบีส่งเสริมอะไรที่เป็นเรื่องที่ง่ายดายและสะดวก ท่านนบีมักเลือกทำก่อนเสมอ โดยมีเงื่อนไขเดียว คือต้องไม่ผิดต่อหลักการศาสนานั่นเอง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มีสองเรื่องให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกทำ ท่านรอซูลจะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ ตราบใดเรื่องนั้นไม่ผิดต่อหลักการศาสนา ถ้าหากว่าเรื่องใดเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นผู้ออกห่างมากกว่าผู้คนทั้งหลาย บันทึกโดยมุสลิม